ทุกคนสามารถติดตามดูและฟังย้อนหลังได้ ไม่ว่าจะเป็นจากทาง YouTube Podcast Podbean และ SoundCloud โดยพิมพ์ชื่อรายการ ACT Now และใน Twitter และเว็บไซต์ขององค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยครับ
เมื่อเร็วๆนี้สำนักงานปปช.เพิ่งประกาศผลการประเมินประจำปีที่สำคัญออกมาอันหนึ่งครับเรียกว่าการประเมิน ITA มาจากคำว่า Integrity and Transparency Assessment แปลเป็นไทยก็คือการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ITA เป็นการประเมินออกมาเนี่ยนะครับเพื่อ เป็นการตรวจวัดสุขภาพ การทำงานของหน่วยงานต่างๆว่าเขามีระบบการทำงานมีข้าราชการมีผู้บริหารที่ทำงานอย่างโปร่งใสไหมซื่อสัตย์สุจริตไหมมีการทุจริตคอร์รัปชันไหมอันนี้เป็นหัวใจสำคัญนะครับตัวเลขผลการประเมินที่ออกมาเนี่ยบอกว่า มีหน่วยงานเพียง หนึ่งพันเก้าสิบห้า หน่วยงานหรือเพียงแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับที่ผ่านการประเมินคะแนนเต็มร้อยคนที่จะผ่านการประเมินได้จะต้องมีคะแนนการประเมิน แปดสิบห้า คะแนนนะครับและในจำนวนนี้หน่วยงานมากถึง เจ็ดพันสองร้อยแปด หน่วยงานสอบตกครับ นั่นก็คือหน่วยงานรัฐของไทย แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สอบตกครับ และโดยเฉลี่ยจาก แปดพันสามร้อยสาม หน่วยงานครับปรากฏว่าคะแนนเฉลี่ยได้ออกมาที่เกรด C นะครับคือ หกสิบเจ็ดจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นถ้าเราดูคะแนนตรงนี้ ผมคิดว่าเราคงตอบว่าพึงพอใจไม่ได้เรามาดูตัวเลขเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับผลการประเมินระดับกระทรวงกระทรวงที่ได้คะแนนสูงสุดคือกระทรวงกลาโหม นะครับตอนนี้น่าสนใจนะครับเราไปดูองค์กรอื่นๆเพิ่มเติมกันบ้างนะครับกทมได้คะแนนประเมินในระดับ A คือสอบผ่านมหาวิทยาลัย จำนวนมากสอบตกครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่วนมากสอบตกครับ ที่น่าสนใจอีกกลุ่มหนึ่งก็คือบรรดาองค์กรอิสระอย่างเช่นปปช.ที่เรารู้จักกันดีเนี่ยนะครับอยู่ในเกณฑ์ได้ A ครับคือสอบผ่าน แต่ว่ามีองค์กรหนึ่งซึ่งกำลังเป็นข่าวคราวอยู่ในช่วงนี้มากก็คือสำนักงานอัยการสูงสุดครับสอบตก เขาก็จะได้ไปพัฒนาไปยกระดับไปปรับปรุงการทำงานในเรื่องนั้นๆหรือไปพัฒนาบุคลากรของเขาให้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนั้นๆอันนี้คือหลักการของ ITA ครับ แล้วก็เป็นประโยชน์ที่เราเชื่อว่ามันจะได้นะครับแต่ในความเป็นจริงครับเมื่อเทียบกับตัวเลขที่ผมอ่านให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ทราบเมื่อสักครู่นี้นะครับเราลองมาดูตัวชี้วัดที่สำคัญอีกตัวหนึ่งครับ ในเรื่องการป้องกันการทุจริตเน้นนะครับ การประเมินเรื่องการป้องกันการทุจริตเกือบทั้งหมดสอบตก อีกหัวข้อหนึ่งครับ ในการประเมินหัวข้อเรื่องการเปิดเผยข้อมูล ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่จะสร้างความโปร่งใส ในการบริหารราชการแผ่นดิน การใช้งบประมาณ การใช้อำนาจของหน่วยงานของรัฐ หรือผู้บริหารหน่วยงานของรัฐก็ตามทีนะครับ ปรากฏว่าการประเมินในหัวข้อนี้ คะแนนเฉลี่ยของหน่วยงานออกมาที่ ห้าสิบสาม จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ เกือบตก หากเอาสองหัวข้อนี้ ซึ่งตรงกับชื่อหัวข้อการประเมิน เราเห็นว่าหน่วยงานของบ้านเรา สอบตกครับในการประเมิน ITA แต่ที่คะแนนเขาได้ ผ่านนะครับจำนวนหนึ่งสาเหตุคาดว่ามาจากการตั้งหัวข้อประเมินอื่นๆประกอบเข้ามา ซึ่งไม่ใช่หัวข้อหลักของชื่อการประเมินครั้งนี้ครับ สรุปก็คือว่าทุกคน ตั้งแต่สูงสุดยันผู้ปฏิบัติการระดับล่างสุด ทุกคนต้องเข้าใจในสิ่งที่จะได้รับการประเมิน และทุกคนมีส่วนร่วมคิดร่วมเสนอแนะว่าเขาจะพัฒนาหน่วยงานพัฒนาองค์กรของเขาอย่างไร ถ้าได้อย่างนี้แน่นอนว่าเกิดประโยชน์ ถ้าได้อย่างนี้แน่นอนว่าเมื่อประชาชนมาใช้บริการมาติดต่อประชาชนจะชื่นใจ และยอมรับในเรื่องของคุณธรรมความโปร่งใสของหน่วยงานนั้น อีกตัวอย่างหนึ่งที่มีพูดกันมาก เช่นใน เว็บไซต์ของหน่วยงานหรือในเอกสารของหน่วยงาน ที่ให้ประชาชนได้รับรู้ว่าเวลาเข้ามาติดต่อแล้วหน่วยงานที่เนี่ยถ้าหากมีปัญหามีข้อขัดข้องเขาสามารถ แจ้งเรื่องหรือให้ข้อมูลกับผู้บริหารหน่วยงานในระดับถัดๆไปส่งความคิดเห็นคำติชมหรือคำแนะนำเพื่อการพัฒนาต่อไปสำหรับหน่วยงานนั้นๆหรือการบริการนั้นๆไปยังผู้รับผิดชอบได้โดยตรง ในการประเมิน ITA ที่จัดทำโดยสำนักงานปปช.ทุกๆปี เป็นที่ยอมรับกันว่า มีประโยชน์ครับ แต่มีคำถามว่าจะทำอย่างไร การประเมินในครั้งต่อๆไป จะเกิดประโยชน์ในทางปฏิบัติอย่างจริงจัง นั่นหมายถึงเกิดประโยชน์ต่อหน่วยงาน เกิดประโยชน์ต่อตัวข้าราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐในหน่วยงานต่างๆ และเกิดประโยชน์กับประชาชนผู้ไปใช้บริการ หน่วยงานของรัฐได้จริงๆ คาดหวังว่าในการประเมินครั้งต่อไป จะเกิดคุณภาพในการประเมินคือความเข้าใจตรงกันระหว่างผู้ทำการประเมินกับผู้ถูกประเมิน จะเกิดความเข้าใจและการปฏิบัติร่วมกันระหว่างผู้บังคับบัญชาของหน่วยงานจนถึงระดับปฏิบัติการของหน่วยงาน และในเชิงปริมาณหวังว่าการประเมินในหมวดการเปิดเผยข้อมูลและหมวดการป้องกันการทุจริตประพฤติมิชอบ ทุกหน่วยงานจะสอบผ่าน แล้วเรามาดูกันนะครับว่าในการประเมินครั้งต่อไป ทุกหน่วยงานจะสอบผ่านหรือสอบตก